แน่ใจว่าคุณไม่อยากพลาดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราก่อนเริ่มรีวิววันนี้ด้วยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่น่าจับตามองที่สุดจากฝั่งยุโรปกับ 2025 Audi Q4 e-tron รถ SUV พลังงานไฟฟ้า 100% ที่ผสานดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและสมรรถนะที่เหนือชั้นไว้ในคันเดียว Q4 e-tron เป็นสมาชิกในตระกูล e-tron ที่ทาง Audi ตั้งใจจะใช้เป็นหัวหอกในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ Q4 e-tron มาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวและเรียบหรู เส้นสายรอบคันเน้นความแอโรไดนามิก ตัวรถมีลักษณะกระทัดรัดแต่มาพร้อมความบึกบึนสไตล์ SUV ไฟหน้าแบบ Matrix LED ดีไซน์เฉียบคมเสริมด้วยไฟ daylight ที่สามารถปรับเปลี่ยนลวดลายได้ตามโหมดการขับขี่ ส่วนด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED bar ที่ทอดยาวเชื่อมไฟทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันอย่างลงตัวและให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราทันสมัย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Q4 e-tron สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความล้ำของดีไซน์และการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ที่เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานเป็นหลัก Audi ออกแบบแผงคอนโซลหน้าให้มีความเรียบหรู พร้อมจอแสดงผล Virtual Cockpit ขนาด 10.25 นิ้ว และหน้าจอกลางขนาด 11.6 นิ้วที่รองรับทั้งระบบนำทางระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตถูกออกแบบใหม่ พร้อมปุ่มสัมผัสที่ตอบสนองไวเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ให้ความสบายทั้งในระยะทางสั้นและการเดินทางไกล สำหรับขุมพลัง 2025 Audi Q4 e-tron มีให้เลือกหลากหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวล้อหลัง จนถึงรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ในรุ่นท็อปอย่าง Q4 55 e-tron Quattro มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุด 335 แรงม้า ทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 5.4 วินาที และมีระยะทางวิ่งได้ไกลถึงประมาณ 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP ระบบช่วงล่าง และการควบคุมบังคับพวงมาลัยยังคงไว้ซึ่งความเฉียบคมและความนุ่มนวลในแบบฉบับ Audi อย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัย Q4 e-tron อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดบอดระบบช่วยจอดอัจฉริยะและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่สามารถหยุดและออกตัวตามสภาพการจราจรโดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบกล้องรอบคันช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นไปอย่างมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากสมรรถนะและความปลอดภัยแล้ว Audi ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนโดยใช้วัสดุรีไซเคิลในหลายส่วนของรถ รวมถึงการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของ Audi ในระดับโลก Q4 e-tron ยังรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ DC ได้ถึง 175 กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 28 นาทีเท่านั้น และยังมีระบบชาร์จแบบ AC 11 kW สำหรับการใช้งานในบ้านได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับผู้ใช้งานในเมือง Q4 e-tron ยังมีรัศมีวงเลี้ยวเพียง 10.2 เมตร ทำให้คล่องตัวแม้ในสภาพถนนที่คับแคบหรือการจอดในที่จำกัด สิ่งที่ทำให้ Q4 e-tron โดดเด่นเหนือคู่แข่งไม่ใช่เพียงแค่แบรนด์ Audi ที่มีชื่อเสียงแต่ยังเป็นเพราะการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดึงดูด เทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริง และประสบการณ์การขับขี่ที่มอบทั้งความสะดวก ความปลอดภัยและความเร้าใจในคราวเดียวกัน โดยรวมแล้ว 2025 Audi Q4 e-tron เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่ครบครันทั้งด้านการใช้งานดีไซน์และเทคโนโลยีในแบบพรีเมียมเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงอนาคตของยานยนต์ที่ไม่เพียงแต่รักโลก แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราสไตล์ยุโรปได้อย่างไร้ที่ติ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณได้ชมกันทุกสัปดาห์ครับ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ